วูดดี้
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับ อยู่กับไดโนเสาร์ตัวใหญ่ของเราอีกเช่นเคยนะครับ ข้างหน้ามีพวก แพะแกะช้างไดโนเสาร์ตัวเล็กนะฮะแล้วก็โอ้โหข้างหน้ามี อะไรเนี่ย มีคอกมีรั้วด้วยเหรอ ก็มีโอ้ยนายอำเภอวูดดี้ก็มาด้วยนะครับ มาทำอะไรกันเปิด อืม อยู่กันที่ไหนเนี่ยอยู่กันสนาม
นี่คือบ้านของ เหล่าไดโนเสาร์นะคะ
อืม สวยงามนะครับ เจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเพื่อนนะฮะ ว้า ข้าจะไปทำลาย รั้วของพวกเจ้า อืมจ้า
ไม่ได้หรอกนายอำเภอวูดดี้
เฮ้ย ข้าจะกินเจ้า ข้าจะกินเจ้า ข้าจะกินเจ้า
ทุกคนหลบเข้ามาอยู่ในกล่อง
ว้า ว้า
ที่ที่ปลอดภัยที่สุด
อ่ากินแกะก่อนแล้วกันกัดขาแกะก่อนแล้วกัน ว้าว เจ้าจอมทำลายข้าจะมาทำลาย โอ้ยพังทลายกันไปหมดแล้วสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ